สไลเดอร์สำหรับเด็กลวดลายสัตว์น่ารักและสีสันที่แตกต่างกันไปซึ่งมีให้คุณเลือกหลากหลายตามความชอบของลูกน้อยแต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือเรื่องของวัสดุโดยสไลเดอร์ตัวนี้ใช้วัสดุ เอช ดี พี อี อย่างดีเพื่อความคงทนและแข็งแรง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับแป้นบาสและลูกบอลที่จะช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับเด็กๆมากยิ่งขึ้น และยังสามารถพับเก็บได้ง่ายเมื่อไม่ต้องการเล่นเพื่อประหยัดพื้นที่เล่นได้ไม่สะดุดลื่นไหลได้สนุกมองหาสไลเดอร์รุ่นนี้เลยค่ะ หากคุณมองหาสไลเดอร์ที่มีขนาดกระทัดรัดและพับเก็บได้ง่ายเราขอแนะนำสไลเดอร์รุ่นนี้ของสเต็ปสองเลยค่ะเพราะเป็นสไลเดอร์ที่มีขนาดพอเหมาะสำหรับเด็กเล็ก อีกทั้งยังมีดีไซน์ราวจับและขั้นบันไดที่ใหญ่เพื่อให้เด็กๆจับปีนได้ถนัดมือและรางสไลด์ที่กว้างขอบหนาเพื่อให้ลื่นไหลได้อย่างสะดวกช่วยลดแรงกระแทกและป้องกันการตกจากรางสไลด์ได้มากขึ้นเมื่อไม่ต้องการเล่นสามารถพับเก็บเข้าที่ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องถอดอุปกรณ์ใดๆมั่นใจได้ด้วยมาตรฐานการผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ หากคุณต้องการให้ลูกน้อยได้เล่นอย่างหลากหลายแต่การซื้อของเล่นหลายชิ้นก็อาจส่งผลต่อพื้นที่ในการวางสไลเดอร์รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยค่ะเพราะนอกจากจะเป็นสไลเดอร์แล้วสามารถพับลงมาเพื่อปรับให้เป็นไม้โยกโดยไม่ต้องถอดหรือใส่ชิ้นส่วนใดๆเพิ่มเติมทำจากวัสดุแข็งแรงปลอดสารพิษที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมและยังไร้ส่วนที่เป็นขอบคมสีสันน่ารักสดใสให้เด็กๆจึงสามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานและปลอดภัยตลอดวันค่ะ สไลเดอร์สีพาสเทลน่ารักรุ่นนี้ทำจากวัสดุ food grade ซึ่งปลอดภัยต่อเด็กเพราะไร้สารตกค้างทำให้ไม่มีกลิ่นฉุนของพลาสติกผ่านมาตรฐานการทดสอบ food contact ระดับสากลคุณพ่อคุณแม่จึงมั่นใจได้ว่าพลาสติกที่ใช้สามารถสัมผัสหรือนำเข้าปากได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆเล่นที่ไหนก็สนุกด้วยชิ้นส่วนที่ประกอบง่ายหากสินค้ามีปัญหาใดๆมีประกันสินค้าให้คุณนานถึง สิบแปด เดือนสามารถนำไปติดตั้งคู่กับคอกกั้นของแบรนด์ได้อย่างสบายๆเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเล่นให้กับเด็กๆค่ะ สระน้ำที่ให้เด็กๆได้สนุกกันได้แบบหลากหลายได้ทั้งเล่นน้ำสไลเดอร์และโยนห่วงในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีน้ำพุเพื่อเพิ่มความเย็นและเล่นได้ทั้งเด็กเล็กและเด็กโตเพียงแค่ต่อสายยางกับน้ำก๊อกตัวฐานด้านล่างมีการเสริมนิ่มเพื่อให้เด็กๆสไลด์ลงมากันอย่างปลอดภัยตัวสระมีวาล์วสำหรับระบายน้ำออกที่พื้นสระช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องยกเทน้ำออกให้เปลืองแรงวัสดุแข็งแรงทนทานทำจากไวนิลหนา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร จึงไม่ฉีกขาดง่ายอีกทั้งยังมีสีสันสวยงามเป็นรูปไดโนเสาร์ที่ใครๆก็ชอบค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด